เอาแล้วยังไงเชลซีแล้วก็ลิเวอร์พูลเตรียมตัวจะ ล่าลายเซ็นนะฮะจำนวน 42 ล้านปอนด์ของเจ้าหนูเจซัส โรดริเกสปีกของเรอัลเบติสในช่วงซัมเมอร์นี้ เอาแล้วยังไงผิดกติการึเปล่าไหมเฉลยเหตุที่ลิเวอร์พูลเปลี่ยนตัวเกิน 5 คนเกมแซงชนะเซาแธมป์ตันในครั้งนี้ เอาแล้วยังไงเรอัลมาดริดนะฮะพร้อมจ่ายกฎพิเศษช่วยลิเวอร์พูลได้ค่าตัวเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ เอาแล้วเมื่อลิเวอร์พูลพบเซาแธมป์ตัน 5 ข้อหงเขมือบบ๊วยจ่อแชมป์ซาร่าทุบสถิติตำนานเลยนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว เมื่องานนี้มีการรายงานข่าวนะว่าเชลซีและก็ลิเวอร์พูลกำลังแข่งขันกันเพื่อจะคว้าตัวทางด้านของจีซัส โรดริเกสปีกดาวรุ่งวัย19 ปีจากทางด้านของเรอัลเบติสโดยโรดริเกสเนี่ยได้รับการยกย่องนะว่าเป็นหนึ่งในนักเตะเยาวชนที่เรียกว่าน่าจับตามองในศึกลาลิก้าสเปนโดยในฤดูกาลนี้เขาลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของเบติสไปแล้วมากถึง 12 นัดทำไปได้ 1 ประตูและก็ 1 แอสซิสต์นอกจากนี้แล้วเขายังคงเป็นส่วนสำคัญของทีมชาติสเปนชุดอายุไม่เกิน 19 ปีช่วยทีมคว้าแชมป์ยูโรU19 ปีในปี 2024 โดยตามการรายงานข่าวของ PTV เซวิรานะฮะลิเวอร์พูลได้ส่งแมวมองไปชมฟอร์มของโรดริเกสในเกมที่พบกับแอตเลติกคลับในขณะที่แหล่งข่าวอื่นๆก็ระบุว่าเชลซีนั้นให้ความสนใจในตัวของเขาเช่นเดียวกัน ปัจจุบันโรดริเกสมีสัญญากับเรอัลเบติสถึงปี 2029 และค่าฉีกสัญญาของเขาถูกประเมินไว้อยู่ที่ประมาณ 42 ล้านปอนด์โดยฟอร์มการเล่นที่น่าประทับใจในศักยภาพที่ยังคงไม่ได้รับการพิสูจน์เต็มที่ทำให้เขากลายเป็นที่ต้องการของสโมสรชั้นนำในยุโรปในครั้งนี้เพิ่มเติมทันทีนะ หากยังไงผิดกติกาหรือเปล่าไหมเฉลยสาเหตุที่ลิเวอร์พูลเปลี่ยนตัวเกิน 5 คนเกมที่แซงชนะเซาแธมป์ตันแฟนๆข้องใจอาจจะโดนตัดแต้มก็เป็นได้โดยเฉลยเหตุที่ลิเวอร์พูลจ่าฝูงในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะเปลี่ยนตัวได้ 6 คนซึ่งทำให้แฟนบอลสงสัยกันมากมายว่าทำผิดกฎหรือไม่ในเกมล่าสุดที่เปิดบ้านแซงชนะเซาแธมป์ตันไป 3-1 หลังโดนนำก่อนในช่วงทดครึ่งแรกในช่วงนาทีที่ 45+1 ในครั้งนี้ โดยเกมนี้ทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลซึ่งก็เปลี่ยนตัวครบ 5 คนไปแล้วในช่วงนาทีที่ 89 โดยส่งจาเรคอนซ่าลงมาแทนที่เทนเนสเตอร์อาโน ทำให้หลายคนเองนั้นสงสัยเลยนะว่าหงแดงลิเวอร์พูลเปลี่ยนตัวเกินโควต้าหรือเปล่าไหมและจะโดนตัดแต้มหรือไม่จากการทำผิดกฎที่เกิดขึ้น แต่ไรก็ตามนะผมทางฝั่งลิเวอร์พูลเองนั้นก็เปลี่ยนตัวคนที่ 6 ในเกมนี้ได้อย่างที่เรียกว่าถูกต้องตามกฎกติกา เนื่องจากว่าเซาแธมป์ตันนั้นมียานเวนเดเรกที่ถูกถอดออกไปตั้งแต่นาทีที่ 19 นะฮะจากทางด้านของศีรษะปะทะกันกับไรอันเมนนิงเพื่อนร่วมทีมทำให้นักบุญเปลี่ยนตัวได้ 6 คนจากกฎ Concussion Substitution เปลี่ยนตัวเนื่องจากว่าผู้เล่นได้รับการกระทบกระเทือนทางศีรษะที่เกิดขึ้นนั่นเองในครั้งนี้โดยกฎ Concussion ซึ่งใช้มาตั้งแต่ช่วงปี 2021 ระบุว่าหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใช้โควต้านี้คู่แข่งจะได้สิทธิ์เปลี่ยนตัว 6 คนในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันทำให้ลิเวอร์พูลสามารถเปลี่ยนตัวคนที่ 6 ได้เช่นเดียวกับเซาแธมป์ตันโดยที่ไม่ผิดกฎกติกาฟุตบอลและก็ไม่เสี่ยงโดนลงโทษใดๆส่วนชัยชนะของลิเวอร์พูลทำให้ตอนนี้นำจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกไปไกลแล้วหนีห่างอาร์เซนอลอันดับ 2 เพิ่มเป็น 16 แต้มแต่แข่งมากกว่า 2 เกมโดยคืนนี้ปืนใหญ่จะไปเยือนแมนยู เอาละยังไงเดอะซันเปิดเผยลิเวอร์พูลมีโอกาสจะได้รับค่าตัวเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แม้แบ็คขวาคนสำคัญสอดจะย้ายไปค้าแข่งกับเรอัลมาดริดหลังหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยงานนี้อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์สตาร์ทีมชาติอังกฤษถูกลือเลยว่าสนใจจะย้ายไปร่วมทีมกับเรอัลมาดริดในช่วงซีซั่นนี้ซีซั่นหน้านะฮะเนื่องจากว่าถึงขนาดนี้แล้วเขาเองนั้นยังคงไม่ได้ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลและก็บอกได้เลยนะว่ามีสิทธิ์ที่จะอำลาแอนฟิลด์ได้แบบฟรีๆหลังจบซีซั่น 2024 ในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางด้านของก่อนหน้านี้ในช่วงเปิดตลาดช่วงเดือนมกราคมเรอัลมาดริดเคยยื่นข้อเสนอจำนวน 20 ล้านปอนด์หรือราว 880 ล้านบาทนะฮะ เพื่อจะขอดึงตัวอเล็กซานเดอร์อาร์โนไปเสริมทัพทันทีเนื่องจากว่าพวกเขามีปัญหานักเตะในแผงหลังล้มเจ็บหลายรายแต่หงแดงก็บอกปัดด้วยหวังว่าอยากจะโน้มน้าวนักเตะให้ต่อสัญญาในครั้งนี้เพิ่มเติมได้จากสถานการณ์ที่เป็นไปได้ก็มีแนวโน้มบอกว่าราชชุดขาวจะได้ฟูลแบ็กอังกฤษไปร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัวกระทั่งล่าสุดเดอะซันรายงานข่าวเมื่อวันที่ 8 มีนาคมบอกว่าหงแดงนั้นมีโอกาสรับทรัพย์หากว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาตัดสินใจขายเด็กปั้นในช่วงซัมเมอร์โดยต่อกรณีดังกล่าวเองเป็นผลมาจากการ ตรากฎการตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ว่าเป็นกรณีพิเศษเฉพาะของฟีฟ่าเนื่องจากว่าจะมีการฟาดแข้งฟุตบอลสโมสรโลกที่สหรัฐอเมริการะหว่างวันที่ 14 มิถุนายน ถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ โดยองค์กรลูกหนังประกาศให้ทีมเข้าร่วมฟาดแข้งในการเซ็นสัญญากับนักเตะหน้าใหม่ล่วงหน้าในครั้งนี้ได้ 2 รายก่อนช่วงเปิดตลาดหน้าร้อน ปกติวันที่ 27 มิถุนายน ถึงวันที่ 3 กรกฎาคม ซึ่งจะเป็นช่วงของการทำศึกรอบ 8 ทีมสุดท้าย โดยด้านของฝั่งเรอัลมาดริดจะเริ่มลงสนามในเกมแรกของรอบแบ่งกลุ่ม ในการฟาดเกลือกับอันฮิรานที่ไมอามี่ในวันที่ 18 มิถุนายนสำหรับอเล็กซานเดอร์อาร์โนจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลในวันที่ 30 มิถุนายน จึงหมายความว่าหากว่าราชันชุดขาวกระหายจะได้เขาไปร่วมทำศึกฟุตบอลสโมสรโลกด้วย พวกเขาก็สามารถจะควักเงินจ่ายเพื่อจะดึงกองหลังวัย 26 ปีรายนี้มาร่วมทีมได้ แม้หงแดงอาจจะไม่ละทิ้งความพยายามที่จะเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาในครั้งนี้ก็ตามที เอาแล้วยังไงลิเวอร์พูลทำเอาสาวกใจแป้วเล็กๆนะฮะหลังโดนเซาแธมป์ตันทีมบ๊วยบุกมานำถึงบ้านหลังจบครึ่งแรกแต่เข้าครึ่งหลังหงแดงกับพลิกเกมกลับมาคว้าชัยได้ไม่ยาก 3-1 จากการลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกที่สนามแอนฟิลด์เมื่อวันเสาร์ที่ 8 มีนาคมทำแต้มทิ้งห่างอาร์เซนอลไปไกลลิบนะฮะ 16 แต้มในครั้งนี้แล้วแม้จะลงเล่นมากกว่าทางด้านของทีมปืนใหญ่มากกว่าถึง 2 นัดในครั้งนี้ก็ตามที เริ่มกันที่ 1 กันก่อนก็แล้วกัน นูเยสออกสตาร์ตตามคาดโดยอาร์เน่ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลตอบแทนความดีความชอบของดาร์วิน นูเญซด้วยการส่งกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยลงเล่นเป็นตัวจริงตามความคาดหมายหลังดาวยิงเกือบที่จะบู๊เป็นตัวสำรองและก็แอสซิสต์กับทีมบุกพิชิตปารีสแซงต์แชร์แมงไป 1-0 ในเกมแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมนัดแรกเมื่อกลางสัปดาห์โดยจากการที่มีชื่อในโผ 11 คนแรกนั้นถือว่าเป็นนัดแรกนับตั้งแต่ที่วัน Boxing Day ที่นูเยสได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกถัดจากแมตช์ขย้ำเลสเตอร์ไป 3-1 นอกจากนี้กุนซือดัตนะฮะยัง rotation ทีมเพิ่มอีก 2 ตำแหน่งโดยคอสตาสซิมิคาสกับเคอร์ติสโจนได้ออกสตาร์ทแทนที่แอนดี้โรเบอร์สันอเล็กแม็ค อัลลิสเตอร์และก็จิโก้โชตาที่นั่งอยู่ข้างสนาม อย่างไรก็ตามโคดี้กักโปที่มีอาการบาดเจ็บข้อเท้ายังคงไม่ได้มีส่วนร่วมเช่นเดิมขณะที่สล็อตเองก็ชดใช้โทษแบนในการคุมทีมข้างสนามไม่ได้เป็นนัดสุดท้ายแล้ว ต่อมาข้อที่ 2 นักบุญสลับโผตัวจริงครึ่งโหลเมื่องานนี้เซาแธมป์ตันทีมบ๊วยซึ่งแพ้รวดตลอด 4 นัดหลังของทุกรายการและก็ยิงได้เพียงแค่ประตูเดียวโดยเสียมากถึง 12 ประตูเปลี่ยนโผนักเตะตัวจริงรวมแล้ว 6 รายจากเกมบุกไปแพ้เชลซี 4-0 อีวานยูริชนายใหญ่ของเดอะเซนต์ได้ยานเบนาเรกและก็เชเวอร์ฮาวูชเบริชหายเจ็บกลับมาลงสนามรวมทั้งเลชรีอูโกชุกวูที่ลงเล่นกับทางด้านของสิงห์บลูไม่ได้เนื่องจากว่าย้ายจากทางด้านของเศรษฐีลอนดอนมาแบบยืมตัวในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่ 3 ทีมบ๊วยแน่นาวิเมื่อแม้ว่าวันนะของทีมทั้งสองทีมจะต่างกันราวฟ้ากับเหวแต่ในช่วง 45 นาทีแรกที่แอนฟิลด์กลับเป็นเดอะเซนต์ที่เล่นกันได้อย่างน่าผิดฟอร์มไม่เหมือนกับทีมที่กำลังจะตกลงสู่แชมเปี้ยนชิพเลยแม้แต่น้อยขณะที่หงแดงก็ไม่ได้ใช้ฟอร์มหรือว่าพวกเขากำลังจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก จากทั้งหมด 28 นัดลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีเกมรุกที่อันตรายที่สุดในลีกพวกเขาทำประตูได้ 66 ลูกขณะที่เซาแธมป์ตันมีเกมรับที่เลวร้ายที่สุดเนื่องจากว่าเสียประตูมากถึง 65 เมตรจากทั้งหมด 27 นัดแถมสอยตาข่ายได้น้อยที่สุดนะฮะ 19 เมตรในครั้งนี้เท่านั้นอย่างไรก็ตามปรากฏว่าทีมเยือนได้สร้างความช็อกก่อนจะจบครึ่งแรกแค่อึดใจเดียวโดยบิลสมอลโบนอาศัยจังหวะที่สื่อสารกันไม่ดีระหว่างเฟอร์จิล ฟานไดค์กับอาริซงพังประตูให้กับเซาแธมป์ตันออกนำไปได้แถมเป็นประตูแรกในพรีเมียร์ลีกของเจ้าตัวกันอีกด้วย อีกทั้งก่อนได้เฮเดอะเซนก็ไม่ได้สอบแววรมในการตั้งรับนะฮะกับการบุกใส่เจ้าของทีมเจ้าบ้านเลย เนื่องจากว่านัดนี้นักเตะของสล็อตโดยเฉพาะบรรดาตัวรุกทั้ง Mohamed Salah หลุยส์ ดิอาซและก็โดยเฉพาะนูเยสมีผลงานที่เรียกว่าไม่ดีพอ แถมดาวยิงละตินก็ได้ใบเหลืองจากจังหวะทำฟาวล์ไคส์วอลเกอร์ด้วย ข้อที่ 4 ซาร่าสร้างสถิติใหม่อีกครั้ง แต่ว่าไปแล้วก็น่าเห็นใจเซาแธมป์ตันก็คงจะได้เพราะว่าเริ่มครึ่งหลังได้ไม่ทันไรสถานการณ์ของเกมก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วชนิดที่หน้ามือเป็นหลังมือเข้าทำนอง ฟุตบอลมี2ครึ่งอย่างแท้จริง นอกจากว่าจะโดนนูเยสทวงคืนอย่างไวเจ้าบ้านยังได้ลูกโทษตามมาอีก จากจังหวะที่สมอลโบนทำฟาวล์สตาร์ละติน และก็มีหรือที่ซาร่าจะลาสังหารพลาดนะฮะ ซึ่งทำให้เรดแม็กชีนแซงขึ้นนำไป 2-1 ตั้งแต่ต้นครึ่งหลัง เท่ากับว่าคิงโมเพิ่มประตูในช่วงซีซั่นนี้ให้กับตนเองเป็นทั้งหมด 26 เม็ดในลีกอังกฤษแล้ว และก็เป็นประตูที่ 31 ของเขาในทุกรายการ อีกทั้งกองหน้าทีมชาติอียิปต์ยังคงสร้างสถิติสโมสรเทียบเท่ากับเอียนรัชตำนานดาวยิงของทีมในครั้งนี้กันอีกด้วย และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ